เห็นข่าวอยู่ค่ะ เมื่อวันก่อนเห็นแล้วค่ะ
เออ
ก็เลยงงว่าเราทำตัวผิดอะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าก็ยังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
คือภาพนั้นมันเป็นภาพบนเครื่องบินใช่ไหมพี่ต้า
ใช่แต่เราก็ปีที่แล้วเราก็ไปนะคะปีที่แล้วก็ไปมาเหมือนกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
อาจเป็นว่าพอเปิดเรื่องความรักมีทำให้เรารู้สึกแบบโดนจับจ้องเป็นพิเศษอะไร
ค่ะ อะไรนะคะลิต้าไม่ได้ยินเลยอะไรนะคะ
อาจจะเป็นพอเราเปิดตัวหรือว่าอะไรเงี้ยมันแบบทำให้เราโดนจับจ้องเป็นพิเศษ
ใช่หรือเปล่า
ทำอะไรก็เป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรก็เป็นประเด็น
ใช่หรือเปล่าเพราะว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยค่ะก็โดนว่าไปถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะหนึ่งรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปีนี้ก็แต่จริงๆไปเหมือนปีที่แล้วเลยนะคะก็คือไปปารีสก่อนแล้วก็ค่อยไปลอนดอนเราก็นั่งเครื่องบินเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ ค่ะจริงๆซีเรียสไหมคะกั่บ
อันนี้เป็นเครื่องบินส วนตัว
ไม่ซีเรียสเลยค่ะไม่ซีเรียสเลยจริงๆไม่ได้คิดมากเลยค่ะ
เออ อืม
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าทำไมมีกระแสแบบนี้แต่ไม่ได้คิดมากอะไรนะคะ
เออ
อันนี้เป็นเครื่องบินส่วนตัวหรือว่าอะไรครับ
ก็เป็นเครื่องบินส่วนตัวของปีที่แล้วก็นั่งแบบนี้ก็คือเหมือนเดิมเลยทุกอย่างเหมือนเดิมไปเที่ยวเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวเราก็ไม่ได้อยากจะนั่งจริงๆตัวเรานั่งอะไรก็ได้แต่ว่าทางพี่กรณ์เนี่ยค่ะเขาก็อยากที่จะดูแลเราก็เป็นเซอร์ไพรส์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ
เขาทราบข่าว
ก็เป็น
เออ
นี้ไหมคะเขาทราบดราม่า
เขาทราบค่ะเขาทราบเขาทราบว่าก็ใช่ครับเป็นเจ้าหญิงของผมนี่ครับ
เขาว่าไง
เออแต่ว่าเขามีการ
เขาก็จะเป็นคนที่แบบเขาไม่ค่อยคิดมากค่ะเขาไม่ค่อยคิดมาก
เอออันนี้เขามีการไปตอบคอมเมนต์หรือว่าไปอะไรแทนอย่างนี้ไหมคะพี่
ไม่เห็นนะคะไม่เห็นตรงนั้นแต่ว่าเขาเห็นข่าวอยู่แล้วเขาก็หัวเราะ
เออ
ก็บอกก็ถูกต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาเป็นคนตลกค่ะแล้วก็ไม่ค่อยคิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาก็เป็นแบบนี้ของเขาอยู่แล้วค่ะใช่
ค่ะ เออเขินไหมคะพอพี่กรณ์พูดอย่างนั้น
เขินค่ะเขินแล้วเขาเป็นคนตลกอะค่ะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อนแล้วก็
อืม
มันไม่ได้เป็น requirement ของเราอะไรอย่างเงี้ยเขาทำให้ด้วยสิ่งที่เขาอยากทำให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตัวลิต้าจริงๆแบบอะไรก็ได้ยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้แบบ
เออ
คือเขาให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สงสัยว่าเราโพสต์รูปแล้วคนหมั่นไส้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเราก็เอ๊ะหรือว่าเราโพสต์รูปอะไรแล้วแบบคนไม่ชอบหรือเปล่าก็คิดเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ
อืม เออ
อย่างนี้มันจะทำให้แบบเวลาโพสอะไรต้อง
ต่อไปต้องแบบว่า
กว่านี้ไหมพี่
เฮ้ยนี่ต้องเป็นคนคิดมากแล้วนะคะคือตัวลิต้าเป็นคนระวังตัวมากแล้วแล้วก็
เออ
ค่ะ
คิดมากแล้วว่าแบบว่าเราจะโพสต์อะไรไป
รูปนี้จะอะไรยังไง
ใช่เราเป็นคนคิดเยอะมากแล้วเราจะไม่โพสต์อะไรเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพี่พีตั้ง
อืม
ใช่
รับกับโลกโซเชียลกับพวกคอมเมนต์
จริงตัวลิต้าไม่ค่อยคิดมากเพราะว่าตัวลิต้าเนี่ยลิต้าอยู่ตรงนี้มานานมากแล้วนะคะตั้งแต่เด็กแล้วก็โดนอะไรมาเยอะแยะแล้วค่ะก็พอถ้าเกิดเรารู้ว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อนหรือไม่ได้ไปเอาเปรียบใครมันเป็นไลฟ์สไตล์
อืม
อันนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เป็นไลฟ์สไตล์ของเรามาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามระวังแล้วนะคะก็ไม่อยากโพสอะไรที่แบบคนแบบคิดหมั่นไส้อะไรแบบเนี้ยเราว่าแบบเออเราระวังแล้วแล้วก็ไม่โพสต์รูปเยอะจนเกินไปอะไรอย่าง
เออ
แล้วทริปนี้เป็นไงบ้างครับแบบมีอะไรนอกจากนี้แบบเซอร์ไพรส์กว่านี้อีกไหมครับพี่
เงี้ยค่ะ
ทริปนี้
อะไรนะคะ
ทริปนี้
มีอะไรเซอร์ไพรส์นอกทริปนี้
ทริปนี้เซอร์ไพรส์อันมีอะไรบ้าง
อ๋อก็เซอร์ไพรส์หลายอย่างค่ะ
อ่ อ
โอเคค่ะ ก็ดีค่ะหลายๆอย่างก็ดีขึ้นค่ะดีมากๆเลยค่ะ
เออ ความหวานคือพี่กรณ์ยังแบบว่าเสิร์ฟให้เราแบบเต็มที่เหมือนเดิมหรือว่า
มากเลยค่ะมากกว่าเดิมอีกค่ะใช่แบบ
อ๋อเหรอ
เมื่อไหร่จะมีข่าวดี
รู้สึกเป็นคนที่โชคดีมากเลยค่ะ
เรื่องข่าวดีล่ะคะหวานขนาดนี้
เออ
ไม่รู้ก็ดูกันไปแบบเนี้ยค่ะ
เออแต่ส่วนตัวเราเรียกว่ารักเต็ม100%อย่างคะตอนนี้พี่ริต้า
ก็รู้สึกดีมากๆค่ะรู้สึกดีมากเขาเป็นคนที่ดีมากค่ะ
เรียกว่าเป็นทริปนี้เป็นแบบทริปพร้อม
อืม
ถามเรื่องงานบ้างดีกว่านะเพราะถามเรื่องนี้แต่ก็จะเขิน
ที่
เอ
อะไรอย่างเงี้ยเอาแบบเรื่องอื่นบ้างก็ได้ค่ะ
อ เออปกติเวลาแบบพี่คุยกับพี่กรณ์เนี่ยค่ะพี่ต้าแบบมีแบบ มีแบบเขาเรียกว่ามีถามก่อนไหมว่าเออจะให้ข่าวยังไงดีหรือว่ายังไง
ไม่เคยถามอะไรกันเลยค่ะ
เออ
ค่ะ
แต่เราก็ยังเขินอยู่เนาะตอนนี้
ไม่ใช่ค่ะใช่เขินเวลานักข่าวมาถามมาริต้าจะเขินริต้าไม่รู้จะตอบอะไรแต่ว่าส่วนตัวแล้วค่ะก็ไม่ค่อยได้ปรึกษาไม่ค่อยได้อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออโอเคนะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ